ปล่อยใจให้ล่องลอยไป ปล่อยตัวให้ทำตามใจ ปล่อยมันให้เป็นไปเอง ไม่ต้องคาดหวังอะไร
เฮ้ยเนี่ยพวกมึงจำได้ปะช่วงม.4อะที่เราเล่นเกมด้วยกันอะช่วงนั้นมันโคตรสนุกเลยว่ะ
ใช่สนุกมากพูดแล้วคิดถึงเลย
เออนึกถึงช่วงนั้นแล้วก็คิดถึงอะ
เออนั่นดิตอนนั้นสนุกมากไม่ต้องกังวลอะไรเลย
โอ้ยพูดแล้วมันเศร้าอ่ะอย่าพูดดิ
ทำไมอ่ะ
เรารักกันทำไมก็เราจะไม่ทำอะไรอย่างนี้แล้วไง
โอ้โหเราก็ยังเป็นเพื่อนกันนะเว้ย
แต่มันก็ใจหายไงไม่เข้าใจหรอ
โอ้โหนะมึงยังไงจะได้เจอกันแน่มึง
เออว่าแต่โตขึ้นพวกมึงอยากเป็นอะไรกันวะ
หมอ
งี้พวกเราก็ไม่ได้แยกกันแล้วดิ
ถูกเราทุกคนต้องสมหวัง
ใช่ไหม
งั้นเรามาสัญญากันว่าทุกคนต้องได้เป็นหมอ
สัญญา
เอาดิ
สัญญา
ทุกคนต้องได้เป็นหมอ
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญมันมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามมันมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป
และอย่าลืมสัญญาพวกเรานะ
แต่ตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย
สัญญา
ได้เวลาที่พวกเราต้องกลับมาเจอกันแล้วสินะ
เอ้าสวัสดีนะ
สวัสดีอินมาเร็วจัง
กูตื่นเต้นอะได้เจอเพื่อนที
เฮ้ยเหมือนกันแหละ พวกเพื่อนมาแหละ
หลายอยู่
ของให้เพื่อนเหรอ
เออเออของฝากของฝาก
ไงพวกสบายดีเปล่า
สบายดีเปล่าสบายดีเปล่าลงไปหอมาพร้อมกันเนี่ย
อ๋อเจอกันอยู่หน้าโรงเรียนอ่ะเลยเดินมาพร้อมกัน
อ๋อโอเคมานั่งมานั่ง
นั่งนั่งนั่ง
ขอนั่งด้วย
มามาเด้รถเสียมาช้าเลยไม่เจอ
ทำไม
รอนานนะเนี่ย
ไม่เป็นไรรออยู่นะต้องมาทันเว้ย
เดี๋ยวมานั่ง
นั่งด้วยดิ
ขอนั่งด้วยดิ
ขอนั่งด้วย
แกรังเกียจกันนะเพื่อนๆรังเกียจไปแล้วหยอกหยอก
แล้วนี่เป็นไงบ้างอะแต่ละคน
ก็ดีงานหนักดิ
ได้อยู่ได้อยู่นั่นดิ
เรื่อยๆอ่ะ
เกือบตาย
อยากฟังอะไร
กูน่ะ
เออ ทุกคน เรามีเรื่องจะสารภาพอ่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ทุกคนจำสัญญาเมื่อ10 ปีที่แล้วได้ไหม
อืมจำได้
อ๋อ ได้จำได้
ทำไมอ่ะ
ซึ่งที่เราจะไปเป็นหมออ่ะ
อืมทำไม
คือเราทำตามสัญญาไม่ได้อ่ะ
เออ
ไม่
ไม่เป็นไร
ไม่ได้
บอกนี่
ชิว
ใช่ใช่
แต่แล้วเรื่องมันเป็นไง
อืมนั่นดิ
ๆเราก็ เราเป็นหมอพร้อม แน่นอนว่าเราต้องเก่งด้านไอที
เบื่อยังอะกุมเมาส์มากุมมือเราดีกว่าไหม
ส่วนเรา
สวัสดีค่ะ เป็นอะไรมาคะ
ไม่สบายค่ะ เจ็บคอ มีไอแล้วก็มีน้ำมูกนิดหน่อยค่ะ
ค่ะ มีไข้ไหมคะ
มีค่ะ
มีค่ะ อันนี้ยาแก้เจ็บคอนะคะ ทานหลังอาหารเช้ากลางวันเย็นนะคะ อันนี้ยาแก้ไข้ค่ะ ทานหลังอาหารเช้ากลางวันเย็นเหมือนกันค่ะ แล้วก็อันนี้ยาละลายเสมหะนะคะ ทานทุกครั้งที่มีอาการค่ะ ทั้งหมด 350 ค่ะ
สแกนนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณ
แล้วเราก็
คุณต้องการที่จะทราบเรื่องไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
การงานการเงินแล้วก็สุขภาพค่ะ
ให้คุณเลือกไพ่มาสามใบค่ะ การงานของคุณช่วงนี้กำลังแย่ ค่อนไปทางแย่มาก
และก็ฉัน เฮ้ย จะสอบติดหมอไหมวะเนี่ย นี่ไง อาชีพหมอที่เราใฝ่ฝัน
คนต่อไปเชิญค่ะ
ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็น น้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอ้าย สอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชาย น้องแห่งเจ็บใจหลาย แต่เช้าจนสายบ่เห็นอ้ายมา
โอเคผ่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่กูเป็น สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เชิญข้างในค่ะ วันนี้ลูกค้าเป็นอะไรมาคะ
ปวดหลังมากเลยค่ะ ช่วงนี้นั่งทำงานนาน
เป็นมานานแค่ไหนแล้วคะ
อาทิตย์กว่าได้แล้วค่ะ
ได้แบบว่ากินยาหรือว่าได้ไปนวดที่ไหนมาหรือเปล่าคะ
ยังเลยค่ะ เพิ่งมาที่นี่
นั่งทำงานตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ก็ประมาณ9 โมงเช้าถึงเที่ยงบ่ายโมงประมาณนี้เลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวหมอจะนวดคลายเส้นให้นะคะ ค่ะ เดี๋ยว
ค่ะ
ถ้าเจ็บตรงไหนบอกนะคะ
โอเค
ค่ะ แต่ว่าเวลานวดถ้าสมมติว่ามันโดนจุดมันก็จะปวด
แต่เขาก็เป็นหมอนะ เป็นเภสัชด้วย แต่เขา
เอามึงมาไหม มึงออกมา บักห่ามึงออกมาเร็วๆ ย่างออก
เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรกันอะ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
คันว่าเป็นหมอ กูก็เป็นหมออยู่ กูก็เป็นเภสัช เภสัชกรีฑา แม่ มาซอยผมด้วย
นี่ก็
เลิศ
โอ้ ว้าว
โอ้ บ่มีจ้ะ ลงนี่ได้เหรอ
น้ำมึงพนันกับกูไหม ถ้ากูชนะ มึงกินแก้วนั้น
เออ
มา มา
ไอ้ผู้ขี้เหล้า
แข่งกิน
มา one two three go.
มึงกินในขวด
แล้วกูแม่ง มันมาแล้ว ฮัลโหล เป็นอิหยัง อาการมันเป็นแนวใด บ่ได้แล้ว ปล่อยไว้บ่ได้แล้ว เดี๋ยวสิไปจัดการ หมองนี่บ่กากากจัดการที่เดียวก็แล้ว ต้องเจอ มันอยู่ตรงนู้น ต้องเจอเขาสาดเซกู
โห จริงปะ สัญญาสัญญาสัญญาเขาเป็นแค่น้ำปลาฉันบอกว่ารักฉันบอกว่าหวัง โอ้ย แล้วจะเอานายเป็นอาชีพอะไรอ่ะ
หมอขี้เหล้า
มึงต้องของกูนะ อาชีพอะประสบการณ์มันโคตรเยอะเลย
อุ้ยเล่าเลยเล่า
วันนั้นนะ กูไป
ส่องกระจกเหรอ
จบกระจกแล้วแต่มึง
สวัสดีค่ะพี่แจ๊คเลยว่าโอ๊ย
แม่งห้อยหัว เออไอ้เหี้ย
อุ้ยน่ากลัว
ค้างคาวปะ
แล้ววันนั้นน่ะ คือแบบมันมีคนโทรมาบอกกูใช่ไหมว่าให้ไปตลาดผีหน่อย
อืม
แล้วกูก็เลยเดินเข้าไปเลยเว้ยไม่อย่างเท่
อืมอย่าง
แล้วทีเนี้ยกูเห็นแสงไฟอ่ะ ผ่านตรงหน้าต่าง
ทำไมกระสือเหรอ
แบบลอยโคตรเร็วเลยไอ้
เป็นกระสือเหรอกระสือเหรอ
หนังสือ
ไม่ควรหาเขียด
อีเหี้ย
เขาตกใจไงว่ากูอ่ะมาทำอะไร
แม่ง
ก็เลยวิ่งหนี
ใช่
โอ้โห
ใช่เลย
ไหนมึงเล่าดีอาชีพมึงเนี่ยอะไร
สังคมตกใจวันนั้นอ่ะกูสลบล้มลง
นวดคลายเส้นก็มีฝรั่งมาจีบเยอะเลยตอนนี้ก็กำลังดูใจกูมันจะได้แต่งงานมึง
อุ้ยจริงป่ะ
เดี๋ยวจะส่ง
ประเทศอะไรอ่ะ
เดนมาร์ก
อ๋อคุณนึกว่าอินเดียแม่เออ
แต่ทำไม วันนั้นกูไปปราบผีแถวแถวนั้นทำไมเห็นมึงควงกับผู้ชายอาหรับอ่ะ เอา
เออ
อะไรอันนั้นเลิกไปนานแล้วเนย
อะไร
กู
เมื่อวานนี้
อะไรก็ได้อดีตไง
เอาพอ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 
หยุดหยุด
Yesterday.
เออเออเออโอเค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 ทุกคน
คนมีชีวิตสุขสันต์
Part.
สุขสันต์ แต่ของกูอ่ะก็เป็นแบบหลังจากที่กูติดคุก10 ปีใช่ไหมก็
เออ
มาทำธุรกิจของตัวเองกูก็มา เฮ้ย
ตาก็ว่าแม่นไป
เอาพูดเลยพูดเลย กูก็ทำธุรกิจไร่อ้อยของกู
อะไรอ้อยว่ะ
ก็ได้กำไรปีละ30 ล้านเบาๆ
โอ้ ย
ตอนนี้ชีวิตก็ดีขึ้นแล้ว
กี่หรือบาทอ่ะ
อืม
30 ล้านกีบใช่ไหม
ใช่ไหม
เป็นตังกี่บาทเหรอ
เออ เมื่อกี้พิมพ์จะพูดอะไร
เราเหรอ ถึงแม้ว่าเราทุกคนจะไม่ได้เป็นหมอนะ แต่ว่าเราทุกคนก็ยังมีความสุขกันทุกคนใช่ไหม
ใช่ enjoy กับหมอลำสุด
ใช่ได้แฟนด้วย
ใช่
ทุกคนอ่ะ อย่าไปตัดสินคนอื่น ที่หน้าตา ท้องฟ้ายังมีสีฟ้าใบไม้ยังมีสีเขียว ก้อนหินยังมีสีดำ
มึงก็ไป
ขอให้คิดดูนะทุกคน
ว่ากว่าจะคมงมตั้งนานเลย
งมตั้งนานก็ยังไม่คม
อะไรเนี่ย
แต่ก็สุดท้ายอ่ะมันก็ทำให้เราเห็นแล้วเนาะว่าชีวิตคนเรามันก็ ถึงแม้ว่ามันจะยากแต่บางสิ่งบางอย่างที่เราทำอ่ะ มันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ หรือเราอาจจะคิดว่าสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้อ่ะ พอเราไปถึงจุดนั้นแล้วเราจะมีความสุข แต่ความจริงเรามันไม่ใช่ ความสุขของเรามันก็คือการที่เรา ใช้ชีวิตได้ทำสิ่งที่ชอบ มีความสุขในทุกๆวัน นั่นแหละ กูก็เลยคิดว่านี่แหละมันก็เป็นความสุขของการใช้ชีวิตของการมีชีวิตอยู่ของเราแล้ว
ซึ้งเลยอ่ะซึ้ง
จริง ไม่คมเท่าของกู
พอพอพอ
โอเค งั้นกูเลี้ยงหมูกระทะพวกมึง
เย้
ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้มันวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก แค่รู้ว่ารักก็พอใจ แค่คำว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จัก รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหม แค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว